สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ติดภารกิจนะครับ แอดก็มาหาน้องชองนะครับ ไปตามหาที่บ้านก็ไม่เจอนะครับ เอาควายมาเลี้ยงแถวนี้นะครับ ก็พอดีมาเจอนะครับงวดที่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครโชคดีบ้างนะครับ เลขน้องชองก็ไปออกหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับงวดที่แล้ว ก็หวยลาวพัฒนาเกือบได้สามตัวนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ได้ข่าวว่างวดนี้น้องชองฝันดีนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะไปดูว่าน้องชองฝันว่าอะไรนะครับ ก็สไตล์น้องชองนะครับ ถ้าเขาฝันนะครับ เลขเขาถ้ามาก็แทบจะไม่ต้องกลับเลยนะครับ น้องชองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเนาะยังไงเนาะเสียดายน้องคนที่แล้ว
ครับ <laughs> เสียดายครับโอ้
โอ้ไม่ไปแต่ก็ยังมานะ
ครับ ครับ
บางคนตามไปได้ที่ลาวพัฒนานะ
ครับ
แอดเกือบได้สามตัวนะ
ครับ
โอ้โหแต่ศูนย์สามมาแน่นอน
ครับมาแน่นอนศูนย์สาม
โอ้
ครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ
ครับมัน
เพียงเพียงแต่ว่าเขาหลอกเราเนาะ
ครับมันเคลื่อน
อืม
เคลื่อนไปยังไงไม่รู้มันไปออกลาว
อืม อืม
เมื่อก่อนก็ไปออกไอ้ออมสินครับ
ออมสินใช่ไหม นั่นแหละคืออืม
มาถูกแต่ไม่ได้ซื้อซื้อแต่
รัฐบาล
รัฐบาลครับ
อืมแต่ก็เฉียดแต้มหนึ่งนะ
เสียดาย เฉียด
บางคนก็บอกว่าเลขนี้เป็นเลขน้องชองเมื่องวดที่แล้ว
ครับ
ที่เรามาถ่ายตรงสระศูนย์สอง
ครับใช่
หลังหลังจากศูนย์เก้า
ครับ
เนาะอืม
มัน
อืม
เหมือนเฉียดไปมันเลขมันถูกเลยแต่มันเคลื่อนไปออกพวกออมสินลาวเลยหมอดูเขาบอกว่าให้ไปทำบุญปล่อยปลา
นะ ไปปไปประดู
<laughs> ปล่อยปลาจะได้ให้แบบตรงๆเลยครับ
อ๋อ อ๋องวดนี้เราต้องรีบปล่อยเลยนะ
ครับยังไม่ได้ปล่อยเลย
อืมเลขเลขน้องชองถ้ามานี่แทบจะไม่ต้องกลับเลย
ครับ
เนาะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยสี่ศูนย์ สี่ห้าอะไรเนี่ยออกคือแบบคือไม่รู้ว่าออกหวยอะไรแต่ว่าจะจะไม่ค่อยกลับไม่ต้องกลับเลย
ครับ ครับ
อืม
ส่วนมากถ้ารัฐบาลไม่ออกมันก็ออกพวกลาวออกลาวออก
ออมสินเนาะ
ออมสินนี่แหละครับแต่มันออกครับ
อืม แล้วยังไงงวดนี้เป็นไงมั่ง
มีคนมาบอก เลขแล้วนะครับ
อีกแล้ว <laughs> เหมือนเดิมเจ้าเดิม
ครับ ครับ เขามาบอกสงสัยเจ้าที่ ไอเทวดาอะไรบอกครับมาบอกครับ
อืม
มาบอกเลข ครับ
ยังไงบ้างครับอาการฝันเป็นยังไง
มันฝันบอกว่า เหมือนอยู่แล้วเขาเขาก็มาบอก
อืม
มาตะโกนบอกเลขครับ
อืม
แต่งวดนี้เขาตะโกนบอกสามตัวตะโกนนี้
เห็น โอ้
มาบอก มาบอกแต่เลขมัน คล้ายๆเหมือนเดิมครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
อืม
งงกันเขามาบอกบอลครับเสียงเดิมครับเขามาบอกตะโกนบอก
อ๋อ อืม
บอกให้ซื้อเลข
อืม
รอบนี้เขาบอกให้ซื้อเด้อ ให้ซื้อ ให้ซื้อเลขเด้อเขาบอก
อืม
สามตัวเลยเขาบอกให้สามตัวเลยเขาบอก
มาแต่เสียงเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ วันนี้เขาจะบอกให้แบบ
อืม
บอกให้สามตัวเลยไปซื้อไปซื้อเลยเขาบอก
อืม
ครับ เลยเลยก็ ตะโกนบอกศูนย์ ศูนย์สามห้าเขาบอกศูนย์สามห้า
โอ้ศูนย์สามห้า
ครับก็เหมือนเลข งวดงวด
รอบที่แล้ว
งวดก่อนเขาตะโกนบอก
รอบแรก
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเนาะ
ครับ
แล้วมาย้ำอีก
มาย้ำอีกห้าศูนย์สาม
โอ้ก็ถือตัวถือว่าตัวเดิมเนาะ
ครับ ครับก็งวดนี้เขามาบอกมาตะโกนบอกศูนย์สามห้า
โอ้ อืม อืม
ครับ ไม่รู้ออกไม่ออกแต่เขามาบอกผมงงเอ๊ะมาบอก เขามาบอก
อืม
แล้วก็ สะดุ้งตื่นประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยครับ
อืม
ตีหนึ่งตีสองครับ
โอ้ก็ฝันเร็วอยู่นะ
ครับ
อืมน้องชองตะโกนนี่มันมีลักษณะเหมือนความว่าเขาตะโกนดังๆอยู่ไกลๆไหม
ครับครับใช่เหมือนมันเหมือนเสียงแบบ
กังวานมาไกลๆใช่
ครับ แล้วก็เสียงดังแบบเราก็เหมือน
อืม
ถ้าคนอยู่ใกล้ก็เหมือนตะโคกใส่อย่างนั้นครับครับ
อ๋อ
เสียงเหมือนตะโคกใส่หูอย่างเงี้ยครับครับ
อืม
เลย แต่
อืม
งวดนี้เขามายังไงไม่รู้บอกศูนย์สามห้าเลยให้ไปซื้อเลย
บอกรอบเดียวเลยอืม
ครับ แต่งวดนี้เขาให้ ให้ไปซื้อเขามี มีเพิ่มเหมือนเหมือนเหมือนงวดก่อนงวดก่อน
อืม
เขามาบอกเฉยๆงวดนี้เขาบอกให้ไปซื้อ
อ๋อบอกให้ซื้อเลย
ครับบอกให้ซื้อครับ
อืม
ครับ
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะแค่นี้น้องชองเนาะ
ครับครับ
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็น้องชองก็ถือว่าเป็นคนคือถ้ามาบอกลักษณะนี้ก็มีลุ้นอะ
ครับ
แต่ไม่รู้จะจะไปหวยไหน
ครับ <laughs> มองไม่ถูกเลยครับครับ
อ้าวเห็นไหม ศูนย์เก้ามาไทย
ครับ
ศูนย์สองไปออมสิน
ครับ
ศูนย์สามออกลาวพัฒนา
ครับ
คือมานะเพื่อน เอฟ ซี มานะฮะ
แต่ออกวันเดียวกันนั่นแหละครับ
อืม
ครับ
ใช่
วันเดียวกัน
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองเนาะ
ครับผม
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ เอาวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ จะมาลุ้นกันนะครับว่า งวดนี้เลขน้องชอง จะมาไหมแล้วจะมาหวยอะไรต้องขอบคุณน้องชองนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ